สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกับเบาๆหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้าแนวทางนี้มาเบิ่งแนวทางอ่าเพิ่นบอกว่าอ่าแนวทางเทิงเนาะฟ้าสั่งบนว่าสั่นสำหรับแนวทางของเพิ่นงวดที่แล้วฟ้าสั่งบนให้เด่นหากันหนึ่งเนาะจ้าเนาะมาทั้งห้าทั้งหนึ่งเลยเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าบนสองกับแปดตัวใดจะมาว่าสั่นพี่น้องแล้วก็ฟ้าสั่งอ่าชี้บนสองกับแปดฟ้าสั่งบนเพิ่นบอกว่าสองสามเก้าเนาะค่ะเนาะเท่าแก่ฟันล้านว่าสั่นพี่น้องจ้าเท่าแก่พันล้านห้ากับหกว่าสั่นเนาะจ้าเอาจับไปเนาะค่ะเนาะอ่าชี้ขาดบนชุดบนเนาะจ้าเอาสามสูตรนี้เนาะค่ะพี่น้องอยู่ตรงนี้เนาะค่ะอันนี้ของงวดที่แล้วเนาะจ้าพี่น้องยายไพ่กะอันเพราะว่ายายไพ่เฮาเพิ่งจะเอามางวดนี้มื้องวดนี้เนาะจ้ามาเบิ่งค่ะงวดนี้เนาะเป็นงวดต่อไปพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางสูตรนี้กับสูตรนี้แล้วก็สูตรนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของประมวงรัฐบาลไทยว่าสั้นประมวงบอกว่าสี่ สี่ สอง สี่ สี่ ห้า สี่ สอง สี่ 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 ห้าและห้า ห้าสำหรับแนวทางประมวงเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอันนี้เป็นแนวทางของแอดซักเนาะพี่น้องเนาะแอดซักเราให้มามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะแอดซักเราบอกว่าจังซี่ล่ะเอ่องวดนี้เพิ่นเน้นเจ็ดหนึ่งเจ็ด แปดสองเจ็ด สองตัวเน้นคือหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดหลูดเจ็ดว่าสั่นแนวทางของแอดซักเนาะค่ะชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าไอ้ไข่ให้โชคสองตัวล่างเนาะพี่น้องแปดศูนย์ หกห้าและสองเจ็ดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางไอ้ไข่ให้โชคคือกันแต่ว่าเป็นแนวทางเทิงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดสองห้า สองห้า สองเจ็ดและเจ็ดห้ามักตัวใดก็จังพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะมักกะจังจวดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลุงนินเนาะลุงนินบอกว่างวดนี้เด่นหนึ่งกับสองเลยพี่น้อง เพิ่นบอกว่า แปดสี่สอง เก้าสามศูนย์ เก้าห้าสอง สองตัวอยู่ที่ สามศูนย์ สามสอง สี่สอง สี่หนึ่ง ห้าสอง และหกสอง สำหรับแนวทางของลุงนินเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเอสเอกเนาะ คันอ่านผิดขอโทษ บ่เอกกับเลขนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นแนวทางของเอสเล็กเนาะ เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ล่ะ ข้างเทิง อ่า แปดเจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดสี่ สองตัวบนอยู่ที่เจ็ดสี่ ข้างล่าง แปดหนึ่งหนึ่งแปด ตัวเดียวเนาะค่ะ พิจารณาได้ คันอ่านชื่อผิดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อ่า หน่วยล่างสำหรับแนวทางของแอดคูเมือง แล้วอีกอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่าสิบล่าง หน่วยล่างอยู่ที่หนึ่งห้าเจ็ด สิบล่างก็อยู่ที่หนึ่งอ่าห้าเจ็ดหนึ่งพี่น้อง ชนกันทั้งสามตัวเลยมีสิทธิ์เบิ้ลใดบ่พี่น้องคะ เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะ เพิ่นจับมัดมาให้เบิ่งเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ อันเพิ่นเฮ็ดเหมือนแนวทางปากกาสองสีมากเลยเนาะพี่น้อง แต่บ่มั่นใจเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นว่าหกสาม สูตรนี้ห้าสองสองห้าว่าซั่น เพิ่นเฮ็ดมาเหมือนคล้ายๆปากกาสองสีเนาะ แต่ยายไพบ่มั่นใจเนาะค่ะ ถ้ารอเบิ่งอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของ อ่า เอ่อ เพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางของอัน เอ่อ โอ้ จำชื่อเพิ่นบ่ได้แล้วนะพี่น้อง เอ็ดแลดบักแตงโมเนาะ งวดที่แล้วเข้าหาหนึ่งเนาะจ้า งวดนี้อยู่ที่แปดเจ็ดแปดเก้า มีสิทธิ์เบิ่นได้เด้พี่น้องเนาะ แปดมาแรง งวดนี้แปดมาแห้งอีหลี งวดที่แล้วมาแห้ง มาแห้ง งวดที่แล้วก็มาแรงเนาะ แปดเนาะ งวดนี้ก็มาแห้งเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าสิบล่าง สิบล่างคนบางระจัน งวดนี้เป็นงวดแรกที่ยายไพ่เพิ่งจะเคยเห็นเด้พี่น้อง ตั้งแต่พัดอ่านเลขมาเนาะ ยายไพ่เพิ่งจะเคยเห็นว่าสิบล่าง อ่า สิบล่างแนวทางของคนบางระจัน ยายไพ่เพิ่งจะเคยเห็นเนาะจ้ะ งวดที่แล้วเข้าหกเนาะจ้ะเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าสองห้าแปดศูนย์ ชนกันสิบล่างอยู่ที่สองกับแปด คันให้ยายไพ่เชียร์ยายไพ่เชียร์แปดเนาะพี่น้อง แปดดีไหม แปดอะไรดี <laughs> แต่เพิ่นบอกว่าชนสองกับแปดเนาะค่ะ บ่รู้ว่าชนกับตัวใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เอา เพิ่นบอกว่าอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่า เอ่อ แอดท่านนี้เพิ่นให้มาเด่นบนล่างสาม สามมาได้บนล่างว่าสั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางร้อยบนตัวเดียวแค้นๆแอดกัปตันอยู่ที่แปดเนาะค่ะ ฟันมาแล้วพี่น้องค่ะ แปดหลักร้อย แปดอีหยังดีว่าสั่นเนาะจ้ะ แปดหกหยังพี่น้อง แปดหกสี่บ่ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขดับเนาะจ้ะเนาะ เลขเด่นลงหายแล้วเลขดับล่างของอาจารย์ธนกรเนาะค่ะ แคปหน้าจอ ดับสองตัวล่าง สิบหกทับสิบเอ็ดทับหกหกเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะ เพิ่นบอกว่าสองตัวท้ายลอตเตอรี่เด้อว่าซันเด่นอยู่ที่สองสี่แปดเนาะค่ะเนาะแนวทางลาวบ่พี่น้องนี่บ่นะแนวทางไทยแหล้วเนาะไทยลาวเนาะค่ะเนาะแอดการ์ตูนเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่สองสี่แปด สองตัวล่างเนาะค่ะพี่น้องจ้าผู้ใดมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางฟันมาแล้วพี่น้องฟันเน้นๆเม็ดเดียวบนเนาะค่ะบนต้องมีงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าบนต้องมีให้ลุ้นแน่นอนนะหาแอดนางฟ้าน้อยอย่าไปกะขอขอบคุณแอดแนวทางแอดนางฟ้าน้อยหลายๆที่แบ่งปันข้อมูลแนวทางเนาะค่ะเนาะแอดนางฟ้าน้อยงวดที่แล้วฟันหาตัวเดียวแขนๆข้างบนเนาะหาหนึ่งมาเนาะจ้ะแอดนางฟ้าน้อยเราแม่นนี่เลยเด้พี่น้องหลายงวดติดเนาะจ้ะเลขวินเพิ่นส่วนมากเพิ่นก็จับบ่ค่อยปานใดแต่ว่าเพิ่นจับเป๊ะกับเป๊ะเด้เนาะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าต้องมีบนต้องมีลุ้นเลยเจ็ด เจ็ดอีหยังดีว่าซั่นแอดได้เข้ามาเบิ่งแยบให้บ่คันเข้ามาเบิ่งตัวใดดับบนเนาะพี่เออเนาะแอดเนาะแอดนางฟ้าเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนทุกหลักหลักร้อยบนและเด่นบนล่างเด่นบนล่างตัวเดียวอยู่ที่สองเนาะจ้ะหลักร้อยอ่าเด่นบนเด่นบนอย่างเดียวอยู่ที่ศูนย์สี่หนึ่งเนาะค่ะเนาะเด่นบนสี่กับหกอ่ะว่าไปตามสูตรผู้ใดอยากได้ก็แคปหน้าจอสำหรับแนวทางของแอดแอมเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้คือของแท้แน่นอนมาแล้วแอดแมงปอเนาะแอดแมงปองวันนี้แล้วบอกว่าอ่าเก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสองหก เก้าห้าศูนย์อ่าแปดสองห้า แปดสองหกเนาะจ้ะสองตัวเพิ่นบอกว่าหนึ่งห้าอ่าหนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่ สองห้า สองหก สองแปด ห้าศูนย์ ห้าแปด และห้าเก้าพี่น้องจ้าเพื่อเด่นเพิ่นเลขเด่นสามตัวบนอยู่ที่อ่าเก้าหนึ่งหก เก้าห้าศูนย์ อ่าแปดสองห้าและแปดสองหกเนาะสองตัวอ่าสองตัวเด่นอยู่ที่หนึ่งห้า หนึ่งหก สองห้า สองหกและห้าศูนย์สำหรับแนวทางแอดแมงปอเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดด้วยชุดพิเศษของเพิ่นเนาะชุดพิเศษเพิ่นบอกว่าเด่นหนึ่งห้าหกฟันหกฟันหกบนเนาะจ้ะเนาะน่าจะมาบนใดบนล่างล่ะแนวทางเพิ่นเนาะจ้ะแล้วเพิ่นก็บอกว่าหนึ่งห้า หนึ่งหก สองหกอ่าสองห้าและห้าศูนย์ แปดสองห้า แปดสองหก แปดหนึ่งหกเนาะจ้ะสามตัวเน้นๆคือแปดสองหก สองหกและหนึ่งหกแอดแมงปอสำหรับผู้ใดมักแนวทางของแอดแมงปอก็แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนนะคะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า